ความคืบหน้าล่าสุด แม่น้องชมพู่ไม่กังวล อัยการยังไม่ส่งฟ้อง ลุงพล มีคำสั่งให้แจ้งข้อหาเพิ่ม 27 สิงหาคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดมุกดาหารว่า อัยการจังหวัดมุกดาหารยังไม่มีการส่งฟ้องคดีฆาตกรรมน้องชมพู่ที่มีนายชัยพลวิภาหรือลุงพลเป็นผู้ต้องหา แม้ว่า เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม ครบกำหนดฝากขัง ผลัดที่ 7 และเป็นวันครบขังสุดท้าย 84 วัน เนื่องจากอัยการมีคำสั่ง ให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาที่บริเวณหน้าศาลจังหวัดมุกดาหาร มีสื่อมวลชนและยูทูบเบอร์มารอติดตามทำข่าว แต่ได้รับการยืนยันจากนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มทนายความของลุงพล ว่านายชัยพลวิภาไม่ได้เดินทางมารายงานตัวที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร แต่ได้เข้ารายงานตัวกับผู้ใหญ่บ้านกกตูม หมู่ 1 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร หลังจากเมื่อ 26 สิงหาคม ทีมพนักงานสอบสวน คดีน้องชมพู่ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร เรียกตัวนายชัยพลวิภามารับทราบข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา หลังก่อนหน้านี้ได้แจ้งข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งก็คงต้องดูคำสั่งของอัยการอีกครั้งว่าการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มต้องกลับเข้าสู่กระบวนการสอบสวนใหม่หรือไม่ ด้านนางสาวิตรีวงศ์ศรีชา แม่ของน้องชมพู่ได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับกรณีที่ได้มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมว่า ตอนนี้รู้สึกยินดีมากที่ทางคณะทำงานเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมจากข้อกล่าวหาที่ผ่านมา เพราะถือว่าข้อกล่าวหาใหม่ และเป็นข้อกล่าวหาที่มีโทษสูงสุด ซึ่งส่วนตัวคิดว่าข้อกล่าวหาที่เหมาะสมแล้ว ส่วนกรณีที่อัยการจังหวัดมุกดาหารยังไม่มีการส่งฟ้องลุงพล ในคดีน้องชมพู่นั้น แม่น้องชมพู่บอกว่าไม่รู้สึกกังวลใจ เพราะคดียังต้องดำเนินต่อไป ซึ่งเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ความคืบหน้าล่าสุดชูวิทย์จับผิดคำสารภาพผู้กำกับโจ้เป็นข้อข้อซัดปฏิรูปตำรวจ7ปีแต่ได้ถุงคลุมหัวฆ่าเลือดเย็น ผู้กำกับโจ้คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตสสและหัวหน้าพรรครักประเทศไทยได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ในหัวข้อปฏิรูปตำรวจ7ปีได้ถุงคลุมหัวฆ่าแสดงความคิดเห็นถึงกรณีที่ พันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผล หรือผู้กำกับโจ้พร้อมตำรวจ7คนก่อเหตุทรมานผู้ต้องหาในคดียาเสพติดจนเสียชีวิตโดยระบุว่าผู้กำกับโจ้มือคลุมถุงฆ่าหลังจากหนีไปตั้งหลักได้ 2-3 วันก็ออกมาพูดเท่ๆตามที่เตรียมมาว่า 1. ไม่เจตนาฆ่าต้องการขยายผลเรื่องยาเสพติดเพื่อประชาชนวงเล็บแต่ชาวบ้านเดินดินเห็นแล้วเสียวสันหลัง หากเผลอไปเอาคนบริสุทธิ์มารีด จะตายฟรีอย่างทรมานไม่สงสัยเลยว่าทำไมตำรวจยิ่งจับยาเสพติดมันยิ่งแยะ 2. ทำเป็นครั้งแรกวงเล็บพูดเหมือนโจรสารภาพเป๊ะ เพิ่งทำครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้น ครั้งที่ถูกจับได้นี่แหละ 3. ลูกน้องห้ามแล้วลงมือคนเดียววงเล็บโอ้โหพูดอย่างเท่แต่การกระทำคนละอย่างร่วมด้วยช่วยกันแท้ๆนายรัดคอลูกน้องช่วยจับมือกดไม่ให้ดิ้น 4. เป็นเคสใหญ่เลยลงไปหาข้อมูลด้วยตัวเองวงเล็บอ้อทำแบบนี้นี่เองถึงจับได้มากเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเคสใหญ่ต้องทำแบบนี้ 5. ผู้ต้องหาไม่ยอมบอกความจริงคลุมถุงเพราะไม่อยากให้เห็นหน้า นั่นแน่รู้จักเลี่ยงเบี่ยงเบนข้อหาเจตนาฆ่าอ้างว่าไม่ต้องการให้เห็นหน้าแต่ใช้ถุงคลุมตั้ง6ชั้นรัดคอไม่ปล่อยช่างโหดเหลือบรรยายไหนบอกทำครั้งแรก ท่าทางทะมัดทะแมงคล่องแคล่วเชี่ยวชาญเสียเหลือเกิน 6. เรื่องเงินไม่มีแน่นอนไม่เคยทุจริตวงเล็บโธ่ ผู้ต้องหาตาย ทุรนทุรายกลางโรงพักไปแล้วจะไปแย้งยังไง ไม่ได้พูดเรื่องเงินแต่ถามหายาก็ถ้าไม่มียาแล้วจะไปรีดเงินอะไรได้ 7. หลังผู้ต้องหาเสียชีวิตเลยตกใจคิดว่าจะแจ้งพ่อผู้ต้องหาก่อนแล้วหารือกันวงเล็บแบบนี้เรียกว่าตกใจเหรอครับวางแผนดิบดีแจ้งความเท็จว่าผู้ต้องหาเสพยาเกินขนาด บนโรงพักนี่ขนาดตกใจนะครับสุดยอดจริงๆ 8. ถอดกล้องวงจรปิดเพราะช็อก วงเล็บ ไม่ใช่แล้วครับอย่างนี้เรียกว่าเป็นงานเลยล่ะ ทำลายหลักฐานก่อนแต่ผิดคิวไปหน่อยเพราะมีตำรวจกู้เซิร์ฟเวอร์มาแฉสงสัยแค้นโจ้มาก 9 สารภาพว่าตั้งใจทำงานแต่พลั้งมือไปหน่อยวงเล็บ ดูท่าแบบนี้ตั้งใจรัดคอมากกว่าประชาชนเห็นแล้ว จ้าว่าตั้งใจทำงานจริงจังมากๆ 10 อโหสิกรรมคนปล่อยคลิป วงเล็บ แปลกแทนที่จะอโหสิกรรมคนตายครอบครัว ดันบอกอโหสิกรรมคนปล่อยคลิปแสดงว่ามันมีอะไรขัดกันอยู่ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ด่วนพบหลักฐานใหม่ตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาหนักลุงพลเพิ่ม จากกรณีศาลอนุมัติหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลอายุ 44 ปีผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงอรวรรณวงศ์ศรีชาวัย 3 ขวบซึ่งหายไปจากบ้านพักในหมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ก่อนถูกพบศพเสียชีวิตอยู่บริเวณเขาภูเหล็กไฟบ้านกกอกใน 3 ข้อหาคือ 1. พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร 2. ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย 3. กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปตามข่าวที่เคยนำเสนอไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับคดี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากวันที่ 25 สิงหาคมอัยการจังหวัดมุกดาหารได้เรียกนายชัยพลมาสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนปล่อยตัวกลับไปโดยไม่มีการให้สัมภาษณ์ใดๆนั้น มีรายงานว่าทางอัยการจังหวัดมุกดาหารได้ยื่นฟ้องข้อกล่าวหา เพิ่มเติมกับนายชัยพลซึ่งอัยการพิจารณาแล้วเห็นว่าเพื่อให้การดำเนินคดีเป็นไปโดยสอดคล้องกับพยานหลักฐานและพฤติการทั้งหลายที่ปรากฏในสำนวน การสอบสวน จึงให้พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนเพิ่มเติม โดยให้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแก่ผู้ต้องหา ในข้อหาความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 ระหว่างโทษประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ 15 ปีถึง 20 ปี โดยให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา เพิ่มเติมและให้สอบปากคำให้การของผู้ต้องหาไว้เป็นพยานหลักฐาน เพื่อประกอบไว้ในสำนวนการสอบสวนต่อไปโดยมีรายงานว่า และจะมีการเรียกนายชัยพลเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในเวลา 13 นาฬิกาความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ลุงพลเข้ารับทราบข้อกล่าวหาเจตนาฆ่าคดีน้องชมพู่ ลุงพลเข้ารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในคดีน้องชมพู่โดยพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเจตนาฆ่า จากกรณีเจ้าหน้าที่เรียกนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาโดยระบุสถานที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารในเวลา 15:40 น.ของวันที่ 26 สิงหาคม 2564 นายชัยพลวิภาพร้อมด้วยนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความส่วนตัวได้เดินทางมาเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในฐานความผิดข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 โดยเจ้าตัวให้การปฏิเสธก่อนเดินทางกลับโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใด สำหรับคดีนี้พนักงานอัยการพิจารณาแล้วเห็นว่า เพื่อให้การดำเนินคดีเป็นไปโดยสอดคล้องกับพยานหลักฐานและพฤติการทั้งหลายที่ปรากฏในสำนวนการสอบสวนจึงให้พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนเพิ่มเติมโดยให้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับนายชัยพลในข้อหาความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา โดยให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม และให้สอบคำให้การของผู้ต้องหาไว้เป็นพยานหลักฐาน เพื่อประกอบไว้ในสำนวนการสอบสวนต่อไป ทั้งนี้ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมามีการแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีกับนายชัยพลไปแล้ว3ข้อหาคือ 1. พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร 2. ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย 3. กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป และแจ้ง เพิ่มอีกวันนี้คือข้อหาความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288